สิกขาบทที่สี่พระพุทธเจ้าประทับณพระเชตวัน เวลานั้นทรงอนุญาตผ้าอาบน้ำฝนแก่ภิกษุทั้งหลายแล้ว พระฉัพพคีทราบว่าทรงอนุญาตแล้วจึงแสวงหาผ้าอาบน้ำฝนก่อนบ้าง ทำนุ่งก่อนกำหนดบ้าง ครั้นผ้าเก่าใช้ไม่ได้ท่านก็เปลือยกายอาบน้ำฝน ทรงทราบเรื่องทรงติเตียนแล้วทรงบัญญัติสิกขาบทที่สี่ว่า ภิกษุรู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกหนึ่งเดือนพึงแสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนได้ รู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกกึ่งเดือนพึงทำนุ่งได้ ถ้าเธอรู้ว่าฤดูร้อนเหลือล้ำกว่าหนึ่งเดือน แสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝน รู้ว่าฤดูร้อนเหลือล้ำกว่ากึ่งเดือนทำนุ่งเป็นนิสักคียปาจิตตี คำเสียสละแก่บุคคลว่า อิดังเมพันเตวสิกะสาติกะจิวรังอตเรกะมาเสเสเสคิมหาเนปริยิถิง อตเรกัตถะมาเสเสเสคิมหาเนกัตตวานิวัฏทังนิสักขิยังอิมาหังอายสมะโตนิสัจจามิ สละเสร็จแล้วแสดงอาบัติคำให้คืนว่าอายสมะโตดัมมิ บทภาชนี ฤดูร้อนยังเหลือเกินกว่าหนึ่งเดือนภิกษุสำคัญว่าเกินสงสัยหรือคิดว่ายังไม่ถึง แสวงหาผ้าอาบน้ำฝน หรือฤดูร้อนยังเหลือเกินกว่ากึ่งเดือนภิกษุสำคัญว่าเกินสงสัยหรือสำคัญว่ายังไม่ถึงทำนุ่งเป็นนิสักคียปาจิตตี เมื่อผ้าอาบน้ำฝนมีเปลือยกายอาบน้ำฝนฤดูร้อนยังเหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนเข้าใจว่าเกินหรือสงสัยแสวงหายังไม่ถึงกึ่งเดือนคิดว่าเกินหรือสงสัยทำนุ่งต้องอาบัติทุกกฎ อนาปัตติวารหนึ่งรู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกหนึ่งเดือนแสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝน สองรู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกกึ่งเดือนทำนุ่ง สามรู้ว่าฤดูร้อนยังเหลือไม่ถึง หนึ่งเดือนแสวงหา สี่รู้ว่าฤดูร้อนยังเหลือไม่ถึงกึ่งเดือนทำนุ่ง ห้าเมื่อแสวงหาผ้าอาบน้ำฝนหรือทำนุ่งเสร็จแล้วฝนแล้งซักเก็บไว้ หกนุ่งในสมัยเจ็ดภิกษุมีจีวรถูกโจรชิงไป แปดจีวรหายเก้ามีอันตราย สิบวิกลจริตสิบเอ็ดอาทิกรรมมิกะอยังวินยกถามยาเดสิตาอายสมันเตหิสัลลเคตับบา